ปริงเขาย้วยหน่อย
ใช่ ตัวนี้คือตัว standard เนี่ยเริ่มต้น ประมาณ 17,000ประมาณ 17,000ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืม ครับ
ราคาเริ่มต้นประมาณ17,000แล้วก็มัน
ทำไมเขาถึงต้องผูกเชือกมาครับประมาณ
อะไรนะครับ
ทำไมต้องผูกเชือกมาที่โชคด้วยครับ
อืม ถ้ามันไม่ผูกเชือกมามันจะใส่กล่องไม่ได้ <laughs> เพราะกล่องมันจะสั้นกว่า
อ๋อ
เพราะว่าถ้าปล่อยเชือกปุ๊บเนี่ยแกนมันจะยาวไป
สปริงเขาคือเราล็อกสปริงไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราล็อกสปริงไว้
อ่า
นี่แล้วสำหรับ
มันเหมือนจะเป็นการสปริงล้าด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่น่าจะเกี่ยว
อ๋อ
อันนี้คือเป็นตัวแกนโช้คอย่างเดียว
ครับผมครับ
ก็คือว่านี่อันนี้แกน20แกนใหญ่
ครับผม
ก็คือว่ารถสำหรับรถลูกค้าท่านใดที่ว่าขับไปแล้วรู้สึกว่า ขึ้นลงคอสะพานแล้วมันโคลงเคงมันยกยากเวลาขึ้นคอสะพานแล้วมันแบบว่า
ครับ
เหมือนอารมณ์เหมือนนั่งอยู่บนเรือครับ
ครับ
ก็คือว่านี่ ก็คือแนะนำตัวนี้
ครับ
มันก็จะหนึบต้องใช้คำว่าหนึบกว่าโช้คเดิม
อ่าเดี๋ยวผม
หนึบกว่าโช้คเดิมแล้วก็จะมี ความหนึบแต่ว่าจะกระด้างกว่าโช้คเดิมนิดๆแต่ถามสำหรับผมนะก็คือว่าพวกนี้จะขับง่ายสะดวกสบายกว่าเวลาเข้าโค้งเวลาอะไรมันจะจับโค้งดีกว่า
ครับ ครับ
เวลาเจอหลุมเจออะไรก็คือว่ามันก็จะไม่โยนไม่กระโดด
อ่า
คือว่าแล้วแต่อาการรถนะครับสำหรับโช้ค
ครับผม
บางคัน อาการโช้คก็คือว่าโช้คแตกบางคันก็กินยางหมดเลยกินหน้ายางหมดเลยหน้ายางก็จะกินเป็นบ้างเป็นบ้างเป็นบ้าง
ครับผม
ลูกค้าบางท่านเอาเข้ามาเขาก็ไม่รู้ว่าพี่ครับรถเนี่ยหน้ายางผมเนี่ยกินเป็นบ้างเป็นคลื่นเนี่ยเกิดจากอะไรก็นี่เลยครับน่าจะเกิดจากโช้คเป็นหลักเลยถ้ายางกินเป็นบ้างเป็นคลื่นแต่ถ้าแบบว่ายางกินไปแถบใดแถบหนึ่งกินในหรือกินนอก ให้สันนิษฐานว่าอย่างแรกเลยคือว่าศูนย์รถยนต์ก็คือว่าเข้ามาหาเราก่อนเลยเข้ามาหาเราถ้าแบบว่ามาเจอยางกินปุ๊บเนี่ยเราก็จะขึ้นเช็คช่วงล่างฟรีก่อน 32รายการ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าช่วงล่างไม่มีปัญหาอะไรเราตั้งศูนย์ไปก็หายแน่นอนรับประกัน
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าส่วนมากเลย ถ้ารถช่วงล่าง ถ้าอยากเป็นรถเก๋งเนี่ยยางกินเยอะๆเลยกินในจนถึงเส้นลวดเลยส่วนมากเลยจะเป็นที่ว่าพวกบูชปีกนก
ครับ
ฉีกขาดแล้วก็ลูกหมากปีกนก ขาดลูกหมากปีกนกคือว่าใช้งานไม่ได้
ครับ
มันจะทำให้องศาล้อมันล้มแล้วมันก็จะกินยางผิดปกติ รถบางคันถึงขั้นแบบว่าประคองพวงมาลัยตรงไม่ได้เพราะว่าบูชปีกนกมันขาด มันจะขยับเวลาตกหลุมทีก็ขยับทีเวลาขยับทีพวงมาลัยมันก็เอียงซ้ายทีเอียงขวาทีอันนั้นคืออาการของบูชปีกนกครับ
ครับผม
แต่ถ้าเป็นอาการของโช้คเลยก็คือว่าเด้งแน่นอน ลงหลุมนี่คือว่าเด้งไม่หยุดไม่หย่อนเด้งแล้วเด้งอีกเด้งอยู่นั่นแหละ
เด้งเวอร์
เด้งเวอร์เลย ก็คือว่าอันนี้ละแต่ว่าทางร้านเราเนี่ย เอา Explorer ขึ้นมาให้ดูก่อน
ครับ ครับผม
ของเราก็มี YX เราก็มี Defender เราก็มี
อ่า ร้านเราขายทุกแบรนด์ครับ
ขายทุกแบรนด์ครับแล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบแบรนด์ไหน
อ่า ใช่
คือว่าอย่างลูกค้าไม่รู้จะเลือกแบรนด์ไหนก็คือเข้ามาคุยกับเซลล์หน้าร้านได้นะครับเซลล์หน้าร้านเราก็จะให้ความรู้
เริ่มเนี้ย ยังอยู่ ครับ
ว่า พี่ต้องการอารมณ์แบบว่าพี่เป็นคนขับขี่รถเร็วไหมพี่ต้องการ
หาไม่เจอ เอาละ ดูหาใช่เจอรูปละ
แบบว่านุ่ม แบบนี้ไหมหรือต้องการแบบหนึบถ้าต้องการขับรถเร็วก็ ต้องเน้นไปทางโช้ค strut ถ้าเป็นโช้ค strut เนี่ยก็คือว่าถ้าขับเบาๆเนี่ยมันจะกระด้าง
ครับ
แต่ถ้าขับเร็วเนี่ยมันจะนุ่มหนึบเกาะถนนดีอันนั้นสำหรับ
ครับ
พวก ลูกค้าที่ขับรถเร็ว
ครับ
แต่ถ้าเป็นรถกระบะเป็น strut ก็มี
ครับ
รถกระบะเป็น strut ก็มีอย่าง
ครับ
Explorer เนี่ย ตัวเป็น strut ก็จะราคาก็จะอัปเกรดขึ้นมาอีกนิดนึงก็มีตั้งแต่
ครับ
19,000 19,900 ก็คือว่าคำว่า
ครับ
strut เนี่ยก็คือมันจะปรับสูงต่ำได้ในตัว ปรับสูงต่ำได้ปรับแข็งปรับหนืดได้
ครับ
ครับผมอันนั้นก็คือเป็นสำหรับพวกว่า ลูกค้าที่แบบว่าต้องการโหลดยกแล้วแต่ครับว่าต้องการใช้
ครับ
ในแบบว่าสภาพพื้นผิวถนนแบบไหน
ครับ
ครับผม แล้วก็มีถ้าเป็นช่วงล่างทางร้านเราก็รับทำนะครับช่วงล่างก็คือว่าทำหมด
Sorry.
ทุกรุ่น รถทุกรุ่นคือเข้ามาให้เราเช็คได้เลยคือว่าขั้นตอนการตรวจเช็คเนี่ยของเราเช็คฟรี เช็คฟรีไม่เสียตังค์ก็คือว่าเราสมมติว่าลูกค้าขับรถเข้ามาปุ๊บเนี่ย ถึงร้านเราปุ๊บจะมีพนักงานต้อนรับเดินเข้าไปสวัสดีอย่างสวยงามหมดเลยกราบแทบถึงหัวเข่า
โห
ก็คือว่าไปถึงปุ๊บกราบสวัสดีลูกค้าที่เคารพโปรดเชิญนั่งรอในห้องรับรองได้ครับ
ว้าว
แล้วก็เอารถขึ้นเช็ค